ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะทำเห็นไหมคะตัวใหญ่ไหม นี่ค่ะ สับตูดนะคะเราจะสับตูด สับตูดออกนะคะนี่นะคะ เราจะเอา เดี๋ยวเราจะสับให้หมดเลยนะคะสับตูดออกแล้วเราจะไปแกง เรียบร้อยแล้วค่ะตัดเสร็จแล้วนะคะดู อันไหนที่มันลูกเล็กๆเราก็ไม่เอานะคะอันไหนที่มันแบบเอาแต่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันอีก เอาน้ำใส่หม้อนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดเตาแก๊สนะคะ เราจะทำการใส่ อันนี้คือใบย่านางผง ใส่ใบย่านางผงไปก่อน ก็คนเข้ากัน เดี๋ยวเราทำการคนใบย่านางก่อนนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเราเราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็คนให้น้ำเอ่อให้ใบย่านางเขา เข้ากันกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้แล้วเราก็จะมาตำข้าวเบือนะคะ ข้าวสารข้าวสารแช่น้ำข้าวเบือนะคะ เราจะมาตำกันใส่พริกลงไปก่อนนะคะ พริกลงไปตำ เดี๋ยวเราไปตำข้างล่างพริกอินเดีย ไม่เผ็ด แล้วเราจะมาตำให้แหลกเราก็ใส่พริกสดไปด้วยนะคะเพราะว่าพริกแห้งมันไม่เผ็ด เราก็ใส่ข้าวลงไปตำ นะคะ พอตำข้าวเสร็จเราก็ใส่หอมแดงนะคะ ใส่หอมแดงลงไปตำ ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ลงไปวันนี้จะใส่ผัก ผักอันนี้ด้วยนะคะผัก ผักของคนไซปรัสนะคะ อารมณ์ก็จะคล้ายๆผักปังว่าเราเราก็จะตัดใส่ลงไปด้วยนะคะ ก็จะใส่อันนี้ด้วย ใบ rocket rocket มันก็จะออกขมๆ หินหินนะคะคือผักกาดหิน แต่ว่าอันนี้มันเป็นดอกของมันด้วยจะใส่ดอกของมันไปด้วยนะคะจะได้ขมๆ นี่นะคะใส่หอยลงไปแล้ว ใส่หอยลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน พอน้ำเดือด เราใส่หอยเสร็จแล้วพอได้ที่แล้วเราก็จะใส่ ข้าวเบือที่เราตำไว้นะคะใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะหอยทากเขาก็จะเป็นเมือกเนาะนี่นะคะ เราก็ได้ตักฟองออกไปแล้วนะคะเพราะว่า แต่ว่าเขาเป็นเมือกนะคะก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะทำการปรุงค่ะ นะคะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มเองนะคะ เราจะใส่ไปก่อนหนึ่งกระบวย นะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาร้าเสร็จก็จะใส่ชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชา เกลือนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำปลานะคะ
You see him before, Screw?
น้ำ ปลานิดนึงนะคะเพื่อความ แปร่มแปร่มใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน นะคะ คนเสร็จแล้วเราก็จะมาชิม เราจะมาเอาช้อนมาชิมก่อนนะคะ ชิมดูแล้วนะคะอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่ผักเลย เนี่ยผักไซปรัสใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็ครั้งแรกที่จะเอาผักไซปรัสลงมาใส่แบบนี้นะคะ มาดูว่าจะเป็น แล้วเราก็จะมาใส่ ร็อกเก็ต ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวก็ยุบ เดี๋ยวเขาก็ยุบ หม้อนี่มันจะเล็กไปมั้ง โอเคนะคะ เห็นไหมคะยุบแล้ว ยุบแล้วนะคะ ก็จะได้แกะอ่อมหอยนะคะ อ่อมหอยทากของเรา อืม นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทานนะคะกับข้าวสวยนะคะเราวันนี้เรากินข้าวสวยวันนี้คนรีวิวเขาไม่รีวิวให้นะคะเพราะว่าเขาไม่กินหอยอันนี้นะคะ นางเคยกินแล้วนางไม่ชอบนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ